โอเค มาต่อสรรหาเลย ใครสั่งมา เนี่ย เช้า โอเค เดี๋ยว มันดูแปลกๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคนดู โอเค รู้สาเหตุแล้วล่ะ คือ ตาม normal and private คือความปลอดภัยป้าด คนบ้าอะไร ทีนี้มาดูการอัปเดตครั้งยิ่ง เกือบครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ เปลี่ยนไปจากเดิม นี่คือห้อง การอัปเกรดมาแล้ว เพิ่มมาใหม่ด้วย ไม่ใช่อัปเกรดซะหน่อย ทำนี้กับมือ อันนี้อ้อมเปลี่ยนจาก หญ้า และเอ็นพื้นแล้ว ไม่ในอนาคต เพิ่มอะไร เดี๋ยวดูแล้วกันตกกันในวิ โอ้อ่ะไหนดูหน่อยสิ quest อู้
Adidas, you completed a quest and earned a loot box.
อะไร loot box โอ้ย ของเต็มอีกบอ เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย อ๋อเออแหละอยู่นี่ ไอ้บ้า ต้องเก็บของอีก เอ้ย หัวตะปวดแทนเอ้ย ดาบยังอยู่ตรงนั้น นี่ก่อนแล้วรีบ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  โอเค เอานี้เก็บเอาไว้ก่อน ยิ่งตึงมืออยู่ด้วย บ้าอะไรอยู่ข้างบนเนี่ยฮะ มืดและงานงอกนะไงอสูรมา ปีศาจนะ ตัวมาเชิญหน้าเนี่ยฮะ ตัวไหน โลแอดออนมา โอ้ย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  ไม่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  ไอ้เว็บเอ้ย ไปไม่มันมาอีกเลยตัวนึง เออเออ โอ้โห ไอหัวมาอีก ตัวที่สามมา เฮ้ย ไม่ตัวไหนมาเนี่ย โอ้โห เด่นซะแล้วคมมันนะ นี่คมมัน ฮะ กลัวไหมล่ะไอ้บ้า ผมไม่น่ากลัวหรอกมัน ไม่เน้นเอาสร้างอะไรเราเน้นเอาฮาเฉยๆเอาเอง อุ้ย มาดิ โอ้ย ก็กำลังเสริมมาแล้วหนึ่ง <laughs> บัก ติดอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวไปหาที่ว้าย โอ้ยใครเอาคนที่กลัวแมงมุมเนี่ยไม่ถูกใจแน่นอน เฮ้ย ปิดหน้ามัน ไม่ไปว่าตัวบ้า อย่างนี้สิ ทำไมห้องปิดตายชัดๆหลบหน่อยสิเฮ้ย โอ้โห ตีตีตีช่องโหว่ เอาเจอของแถมอีกว้าย โอ้ยขวางทำไมเอาอะไร เอ้ย เพิ่มเรื่องก่อน ไอตัวจำซีพี่กี้แน่นอน ไหนวะ โอ้ได้สร้างมันอีก โอ้ย หนึ่งสุดต่อไป ว้าย มาแต่ไหนของมึง มาแต่ไหนของโยเอ้ยไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ยังจะตามมาอีกไม่เลิกเลยเนาะ ตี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  <gasps> สมุด โอ้โห เมื่อกี้ทำไมนะ เที่ยงคืน โอเคคนดูน่ามีทางเลือกห้องนอนแล้วอ่ะ โอเค โอเค น่า เสร็จสมบูรณ์นั่นน่ะไม่รู้หนังสือไม่ทำอะไรได้มั่งเนี่ย โอ้ไอตัวบ้านนั่นน่ะ ฮะ หูฝาดอีก มันดูว่าห้ามทำอะไรไม่ได้ให้อ้องวางไว้ที่ระลึกที่ระลึกแล้วกัน เฮ้ย ทำของอะไรอย่างอื่นได้ เนี่ยเป็นอะไรบ้างเนี่ย ห้องของเท่านั้น มีการเต้นเตือนแบบกระทันหันขึ้นมาโอ้ยไม่ได้ทำไม่ยาก อย่างอื่นทำอะไรได้มั่งเนี่ย ถังขยะต้องใช้ พวก นักเรียนเอ่ยเอาถังลาวา เฮ้ยทำไอ้ชุดก่อนนะเอามีอันนี้ก่อนอ่ะ อันนี้ทำอะไรได้มั่งต้องใช้พวกดิสอะไรเอ่ย เฮ้ย อันนี้เอาทำไม่ยากอันนี้ต้องหาพวกดินเหนียว โอ้โห อันนี้ต้องมีอันนี้เอาอ่ะ โอ้โห อันนี้ขอขับได้ อันนี้ขับได้อยู่อันนี้เอาใช้ไม้ ประเภทนี้เอาโอ้ ของเยอะ โอ้ยเอาอันนี้โอ้โห อย่างเยอะเลยนี่ อันนี้ทำอะไรได้อ๋อ โอ้โหอันนี้อันตรายตัวต้นเหตุเลยความบันเทิง เอ้าของมีนี่อันเนี้ย เฮ้ยอันนี้มาทำไม่ยากไม่ยาก อันนี้ทำอะไรไม่ได้เลยหนังสือนี่ วางอย่างเดียว โอเค อันนี้ โอเค ทำอะไรมันไม่ได้ เอากางเกงทอง โอ้โห โอเควางไว้ตรงนั้นแล้วกัน อันนี้ วางนั้นกันนะครับเล่นๆเฉยๆไม่ได้หรอกนะ คิดเหมือนแล้วว่า อะไรกัน ดีนะ เปลี่ยน skin แล้วนะคนดู งอใช่ไหมพวกแก ไปของกัน โอ้ยาผี ต้องเก็บไว้ก่อน เก็บของก่อน ธนูนี่ต้องจำเป็นอันนี้ยังไม่จำเป็นตอนนี้ ใจเย็นนะพวกแก โอ้โห หมา เฮ้ยรอดตัวไปตั้งแต่ฝัน ทำไมไม่ใช่ฝันคือของจริง หาอันสี ดอกไม้สีเหลือง โอ้โห นี่เป็นการอัปเกรดครั้งที่ใหญ่ ดอกไม้ไปไหน โอ้โห ไปอยู่อีกฝั่ง ตกเวยเนอโอ้ย87 วันแล้ว นี่ตั้งนาน เล่นมานาน แต่เจอหลุม ไม่ได้อัดเลย อ่ะ นี่ไง ต้องการอีกสอง ต้องการอีกสองเลยเหรอ เออ อย่างนี้สิ เอามาเผื่อก็ได้ เฮ้ย ก็คืออย่ามาอีกแล้วกันไอ้โดมนั่นน่ะ เอ้า สีเหลืองก็มี ไม่เอาเถอะ โอเค พร้อมเลย เอามาให้อันเดียวพอฮะ อันนี้ลองรอบ อันนี้ลองรอบแล้วก็อันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้โอเค อุ้ยไม่ใช่ผิดทาง ไหนลองใส่สิ อุ้ย มีเหล็กอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย อุ้ย โอ้โห เดี๋ยวนะ ฮะ <laughs> เดี๋ยวเขาไม่หมดไปแต่เนี้ย โอ้โห มีสกีไม่ปลื้ม โอ้โห โอ้ย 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 เฮ้ย โอ้โห เจอนี่ก็ งานยากนะไปละ ไปละ เฮ้ย โอ้ย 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 เดี๋ยว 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 ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน มันลึกอะ ไอ้คนที่ไม่ชอบขี้แทบออก งานยากแล้ว เฮ้ย ว้าย โอเค เจอแล้ว ตัวต้นเหตุ ไปก่อน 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 เออ ไป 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 เอ้ย เออ อย่างนี้สิ โอเคนะ เอาที่ได้แล้วพอไม่มีอะไรมากหรอก ไม่มีให้สร้างหรอก ถ้าคิดสร้างสรรค์ขึ้นมา เออ จะทำคลิปเมื่อนั้น โอเคนะ บ๊ายบาย กัน